สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับแอดมินมังกรอีกแล้วนะครับวันนี้แอดมินจะพามาชมรถเก๋งนะครับคันนี้เป็น Toyota Yaris 1.2 G ปี 2016 นะครับคันนี้มาในโทนสีดำสีเดิมจากโรงงานเลยนะครับราคาตัวรถคันนี้นะครับอยู่ที่ 378,000 บาทเท่านั้นนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับผ่อนเพียงวันละ200 กว่าบาทแค่นั้นนะครับลูกค้า เดี๋ยวเรามาชมด้านหน้าของตัวรถกันก่อนนะครับคันนี้ อย่างที่บอกไปนะครับได้สี ดำนะครับสีเดิมจากโรงงาน ไฟหน้านะครับได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับมีไฟหรี่แล้วก็ไฟเลี้ยวมาให้ภายในตัวโคมเลยนะครับกระจังหน้าเป็นสีเทาตัดกับสีดำนะครับตรงกลางก็มีโลโก้ของ Toyota มาให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ล้อแม็กกันนะครับ สำหรับล้อแม็กคันนี้นะครับได้เป็นล้ออัลลอยขนาด 15 นิ้วนะครับล้อเดิมจากโรงงานเลยนะครับเป็นล้อแม็กสีเงินตรงกลางมีโลโก้ของ Toyota มาให้นะครับตัดขึ้นมาตรงนี้กระจกมองข้างนะครับเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวปลายกระจกมาให้เรียบร้อยนะครับตัวไฟเลี้ยวก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับลูกค้าแล้วก็ ที่เปิดประตูนะครับฝั่งคนขับมีปุ่ม smart key มาให้ด้วยนะครับ smart keyless นะครับแล้วก็มีที่เสียบลูกกุญแจนะครับมาให้1ช่องนะครับที่เปิดประตูนะครับก็เป็นตัวครอบโครเมียมมาให้นะครับลูกค้ามาต่อกันที่ด้านหลังกันเลยเถอะมา ไฟท้ายนะครับไฟท้ายจะยาวมาตั้งแต่ด้านข้างของตัวรถนะครับจะมาสุดอยู่ที่ตรงที่เปิดประตูด้านหลังนะครับไฟเบรกได้เป็นไฟ LED นะครับมีไฟเลี้ยวไฟถอยมาให้ภายในตัวโคมนะครับด้านล่างก็มีไฟทับทิมนะครับมาให้เช่นเดียวกันนะครับกระจกด้านหลัง มีเส้นไล่ฟ้าให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มี ที่ปัดน้ำฝนนะครับแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่3นะครับซ่อนอยู่ด้านในของตัวรถด้วยนะครับคันนี้อย่างที่บอกไปเป็นตัว G นะครับตัว G ได้ปุ่ม push start นะครับระบบแอร์ออโต้นะครับเป็นปรับแบบออโต้นะครับมีหน้าจอดิจิตอลบอกสถานะของตัวแอร์ด้วยนะครับที่เปิดฝาถังน้ำมันอยู่ด้านซ้ายมือของตัวรถนะครับลูกค้า อยู่ด้านซ้ายมือตรงนี้เลยนะครับที่เปิดฝาถังน้ำมันนะครับแล้วก็ด้านบนตรงนี้นะครับ มีสปอยเลอร์เล็กๆมาให้ด้วยนะครับเป็นของเดิมจากโรงงานนะครับ มีติดมาให้นะครับเสารับคลื่นสัญญาณวิทยุนะครับก็มีติดมาให้เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวเรา ไปชมมาในตัวรถกันนะครับว่าสภาพจะใหม่แค่ไหนกับยาริสคันนี้ เดี๋ยวจะให้ชมห้องโดยสารกันก่อนนะครับห้องโดยสาร ยาริสคันนี้นะครับก็ถือว่ากว้างพอสมควรนะครับมีที่พักศีรษะให้3ที่นะครับลูกค้าเบาะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะครับแล้วก็จะมีลวดลายนะครับเย็บด้วยตะเข็บด้ายสีส้มมาให้ด้วยนะครับตัวเบาะนะครับก็สภาพใหม่มากนะครับลูกค้ามีเข็มขัดนิรภัยมาให้3ที่เลยนะครับเบาะใหม่มากนะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะครับมาดูด้านหน้ากันบ้างนะครับ ด้านหน้านะครับก็ แทบจะเหมือนด้านหลังเลยนะครับเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะครับเย็บด้วยตะเข็บด้ายสีส้มนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับตัวปรับนะครับปรับแบบแมนนวลนะครับปรับได้3ทิศทางนะครับ ตัวเบาะนะครับปรับเอนด้านบนนะครับปรับ ระยะได้นะครับแล้วก็ปรับความสูงความต่ำของตัวเบาะได้นะครับเรามาดูกันที่ประตูฝั่งคนขับกันต่อนะครับประตูฝั่งคนขับ ที่พักแขนนะครับจะเป็นสีดำตัดกับสีเงินนะครับแล้วก็มีที่ลดกระจกนะครับมาให้ทั้ง4ฝั่งนะครับฝั่งคนขับเป็นแบบออโต้นะครับแล้วก็มีที่ล็อกประตูนะครับมีที่ล็อกกระจกมาให้นะครับแล้วก็ตรงนี้ที่เปิดประตูโครเมียมนะครับลูกค้าชุบโครเมียมมาให้นะครับด้านล่างก็มีช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำ1ช่องนะครับมีลำโพงมาให้1ตัวนะครับถัดเข้ามานะครับด้านล่างตรงนี้นะครับจะเห็นนะครับเป็นปุ่ม push start นะครับคันนี้เป็นระบบ Engine Start Stop นะครับแล้วก็ด้านข้างตรงนี้จะเป็นที่ปรับกระจกมองข้างนะครับไฟฟ้าแยกซ้ายขวามาให้ปรับได้4ทิศทางเลยนะครับแล้วก็มีปุ่มพับกระจกมาให้นะครับมีช่อง วางแก้วน้ำซ่อนอยู่นะครับตรงนี้ มันจะมีล็อกให้ดึงอยู่นะครับดึงออกมานะครับเป็นที่วางแก้วน้ำขวดน้ำนะครับมีมาให้นะครับแล้วก็ช่องแอร์ปรับได้4ทิศทางนะครับ ขึ้นลงซ้ายขวาได้นะครับตรงนี้จะเป็นช่องลมไร้ฝ้านะครับมาดูกันที่หน้าปัดนะครับหน้าปัดคันนี้ดีไซน์ออกแบบมาให้เป็นวงกลมนะครับแล้วก็จะตกแต่งลวดลายเป็นสีส้มนะครับลูกค้าตรงกลางจะมีหน้าจอดิจิตอลนะครับบอกเกียร์ที่เราเข้าอยู่ณตอนนี้นะครับนาฬิกาบอกเวลานะครับแล้วก็เลขไมล์นะครับคันนี้รถปี 2016 นะครับวิ่งไป 80,000 กิโลเท่านั้นนะครับถือว่าวิ่งน้อยมากนะครับคันนี้ วิ่ง 80,000 เองนะครับแล้วก็ ตัววงกลมใหญ่สุดนะครับจะเป็นความเร็วของตัวรถนะครับแล้วก็ด้าน ขวามือนะครับจะมีสัญลักษณ์ต่างๆของตัวรถปริมาณน้ำมันนะครับมีมาให้นะครับวงกลมซ้ายมือนะครับจะเป็นวัดรอบเครื่องนะครับแล้วก็พวงมาลัยคันนี้นะครับได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับเป็นพวงมาลัย3ก้านหุ้มหนังสีดำนะครับตัดสีเงินเล็กน้อยตรงกลางมีโลโก้ของ Toyota มาให้นะครับตรงนี้เลือกโหมดต่างๆของเครื่องเล่นเสียงได้นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงได้ปกตินะครับลูกค้า ด้านหลังพวงมาลัยก็มีไฟเลี้ยวนะครับมาให้นะครับ เปิดไฟปิดไฟใช้งานได้ปกตินะครับอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นที่ปัดน้ำฝนนะครับเปิดใช้งานได้ปกติเช่นเดียวกันนะครับ โอเคสำหรับคอนโซลตรงกลางนะครับจะมีเครื่องเล่นเสียงมาให้นะครับเป็นสีเงินนะครับตัวกรอบของเครื่องเล่นเสียงนะครับ จะเป็นเครื่องเล่นเสียงวิทยุนะครับแต่สามารถเชื่อมต่อกับ AUX กับ USB ได้นะครับตรงนี้มีพอร์ตเสียบมาให้นะครับตัวเครื่องเสียง
ส่งมาให้แน่พี่สาว ส่งใดได้
เครื่องเสียงนะครับก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ลูกค้าด้านบนก็จะมีช่องใส่แผ่น CD มาให้ 1 ช่องนะครับ ปรับ volume ต่างๆได้เลยนะครับ ด้านล่างจะเป็นช่องแอร์นะครับ เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ตัวช่องแอร์นะครับ ตรงกลางมีไฟฉุกเฉินมาให้นะครับ กดใช้งานได้ปกตินะครับ ลูกค้าด้านล่างนะครับ เป็นระบบแอร์นะครับ เป็นแอร์แบบออโต้นะครับ ปรับ อุณหภูมิ ของตัวแอร์ได้ปกตินะครับ ตรงกลางจะมีหน้าจอดิจิตอลนะครับ บอกสถานะของตัวแอร์นะครับ อุณหภูมิความแรงพัดลมนะครับ แล้วก็ทิศทางที่แอร์ออกนะครับ เราสามารถปรับได้นะครับ เพียงแค่กดปุ่มตรงนี้ ถ้าเราอยากปรับ อุณหภูมิของตัวแอร์นะครับ เรามากดตรงนี้นะครับ แล้วก็หมุนได้เลย หมุนได้เลย หากเราอยากปรับพัดลมนะครับ มากดรูปพัดลมนะครับ หมุนปรับได้เลย อยากปรับทิศทางของตัวแอร์นะครับ ก็มากดตรงนี้แล้วก็ ปรับ ได้เลย โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแอร์สำหรับฝั่งนี้นะครับ จะมีปุ่มเปิดปิดแอร์ปุ่มไล่ไฟนะครับ อากาศหมุนเวียนภายในตัวรถนะครับ แล้วก็ปุ่ม AC นะครับ แล้วก็สามารถปรับเป็นแบบออโต้ได้ด้วยนะครับแอร์จะปรับให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ ลูกค้า มันเย็นเกินไป ด้านล่างนะครับ จะมีช่องเสียบชาร์จไฟ 1 ช่องนะครับ ลูกค้า แล้วก็ตรงนี้จะมีช่องวางของเล็กๆนะครับ มาให้นะครับ วางพวกกุญแจรถนะครับ กระเป๋าเงินได้ปกตินะครับ ลูกค้า ถัดมาเป็นเกียร์นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะครับ ตัวขวามือนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ของตัวเกียร์นะครับ ว่าเกียร์ไหนเข้าอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ มีบอกด้านขวามือตรงนี้เลยนะครับ ถัดมาเบรกมือนะครับ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ลูกค้าล็อกล้ออยู่ได้ปกตินะครับ ไม่มีล้อลื่นล้อไหลแน่นอนนะครับ ถัดมาด้านบนนะครับ ด้านบนเพดานนะครับคันนี้จะเป็นสีดำนะครับ ลูกค้าปกติรถทั่วไปก็จะเป็น สีเบจนะครับ หรือว่าสีครีมนะครับ แต่คันนี้เป็นสีดำมาให้นะครับดำทั้งคันเลยคันนี้มี ที่บังแดดนะครับ แล้วก็มีกระจกมาให้นะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ตัวกระจกนะครับ มีมาให้ทั้งสองฝั่งนะครับ ด้านบนก็มีไฟเพดานนะครับ เราสามารถกดเข้าไปในตัว กรอบไฟได้เลยนะครับ ไฟจะติดให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ หากลูกค้าท่านใดนะครับกำลังมองหารถเก๋งนะครับ เอาไว้ใช้งานราคาไม่แรงมากนะครับแอดมินแนะนำคันนี้เลยนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 378,000 บาทนะครับ แล้วก็เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ถ้าผ่อนเป็นรายวันก็ผ่อนวันละ 200 กว่าบาทแค่นั้นนะครับคันนี้ ไมล์ 80,000 กิโลนะครับ สภาพสีเดิมไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะครับ แล้วก็หากอยากดูตัวรถนะครับ สามารถเข้ามาดูตัวรถได้ที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครสาขาใหญ่ได้เลยนะครับ มีรถมากมายมาจัดจำหน่ายให้ลูกค้านะครับ ทั้งรถครอบครัว รถเก๋งรถกระบะนะครับ4ประตูแคปตอนเดียว หรือว่าจะเป็นรถติดคอกติดตู้ทึบนะครับ เราก็มีมาจัดจำหน่ายเช่นเดียวกันนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ หากลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจ ตัวรถนะครับแล้วอยากจองรถนะครับทางเรานะครับมีวิธีจองนะครับ2วิธีคือ 1 จองเงินสดกับเซลล์นะครับแล้วเซลล์จะออกบิลการจองให้นะครับ วิธีที่2นะครับ โอนผ่านบัญชีนะครับ แต่ชื่อบัญชีนะครับต้องโอนมาเป็นชื่อบริษัทประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครเท่านั้นนะครับหากลูกค้าโอนจองมาเป็นชื่อเซลล์ชื่อบุคคลที่เกี่ยวข้องกับบริษัทนะครับหากมีปัญหาภายในภายหลังนะครับทางประเสริฐผลของเราไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นนะครับฝากไว้ด้วยนะครับรถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคาไม่แท้ทุกคันไม่มีก็ต้องมาที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครได้เลยนะครับสำหรับวันนี้แอดมินมังกรขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ